สวัสดีค่ะ วันนี้มาเช็คดวงเดือนธันวาคม 2564 ของคนเกิดวันศุกร์กันนะคะ มีทั้งเรื่องการงาน การเงินความรักและก็สุขภาพ เพื่อให้คนเกิดวันศุกร์ได้นำไปปรับใช้นะคะ แล้วก็รวมถึงเตรียมความพร้อมในการรับมือกับสถานการณ์ต่างๆ ในเดือนธันวาคมนะคะ สถานการณ์ที่อาจจะเกิดขึ้นนะคะ ด้วยความที่เป็นการเปิดไพ่โดยรวม แม่หมอขอให้ทุกท่านรับชมเป็นแนวทางเท่านั้นค่ะ เราจะมาเริ่มที่เรื่องของการงานนะคะสำหรับคนเกิดวันศุกร์ ธันวาคมนี้สำหรับคนเกิดวันศุกร์มันโดดเด่นมากในเรื่องของงานวิชาการนะคะ งานวิชาการงานในเรื่องเกี่ยวกับการศึกษา นะงานวิเคราะห์แผนงานต่างๆ รวมถึง เรื่องของการเรียนการศึกษาด้วยนะคะ การเรียนต่ออะไรแบบนี้ดีมากๆเลยนะคะ สำหรับ ในเรื่องของการงานต่างๆนะจะมีผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนนะคะ ให้การสนับสนุนช่วยเหลือ นะผลงานของคุณจะโดดเด่นนะคะ รวมถึงความสำเร็จก็ คือจริงๆมันก็ไม่หวือหวานะ แต่มันราบรื่นอ่ะ มันดูคงตัวทรงตัว แต่มันก็ราบรื่น มันไม่ได้มีปัญหาอะไรที่จะทำให้แบบว่าคุณต้องมาเครียดมากดดันนะ ค่อนข้างสบายอกสบายใจ หรือแม้บางท่าน อาจจะมีเจอปัญหามีอุปสรรคบ้างนะคะ ตามปกติเนาะมันก็เวลาทั้งเดือนจะให้มันราบรื่นทุกวันมันก็กระไรอยู่ มันมีบ้างแหละปัญหาอุปสรรค แต่ว่า ตัวของคนเกิดวันศุกร์เองคุณสามารถบริหารจัดการ แก้ไขทุกสิ่งทุกอย่างได้ คือมันไม่ได้ส่งผลเสียอะไรมากมายกับการงานของคุณนะคะ ทีนี้ ปัญหาของคนเกิดวันศุกร์ในเดือนธันวาคมนี้คืออะไร ความเบื่อหน่าย นะคุณรู้สึกว่าคุณมีโลกส่วนตัวสูงมากคุณไม่ต้องการให้คนมาวุ่นวายกับคุณ คุณอยากจะทำงานอย่างสงบทำงานอย่างสันโดษฉันอยากทำอะไรฉันก็จะทำอย่ามาวุ่นวายกับฉันคุณจะเบื่อความวุ่นวายเพราะฉะนั้นอาจจะมีปัญหาในการทำงานกับคนอื่นเพราะว่าคุณชอบที่จะทำงานคนเดียวมากกว่าในเดือนนี้นะคะ แล้วก็สิ่งที่อยากจะเพิ่มเติมแล้วก็แนะนำในเดือนธันวาคมสำหรับคนเกิดวันศุกร์คืออยากให้กระตือรือร้นแล้วก็เอาจริงเอาจังมากขึ้น ทำงานให้หนักขึ้น นะเพื่อความสำเร็จที่ได้ตั้งเป้าเอาไว้นะคะ คือบางทีเราตั้งเป้าหมายในเรื่องการงานไว้สูง แต่พอทำจริงจังแล้วมันก็เราทำแบบ <laughs> เอื่อยๆไปนิดนึงนะคะ คนที่ทำงานประจำ ผู้หลักผู้ใหญ่ยังพร้อมที่จะส่งเสริมแล้วก็สนับสนุนคุณ เพียงแต่มีข้อแม้ว่าคุณต้องแสดงความกระตือรือร้นให้เขาเห็นด้วย คือเขามองเราอยู่ไงนะถ้าเราทำเอื่อยๆอืดๆแล้วว่าแล้วเขาจะส่งเสริมเรามันก็มีมันไม่มีจังหวะที่จะส่งเสริมได้เนาะแต่พอเราแสดงความกระตือรือร้นโน่นนี่นั่นมันก็ง่าย คนที่เขาจะสนับสนุนเขาก็ยินดีสบายใจที่จะสนับสนุนส่งเสริมให้คุณก้าวหน้านะคะ ในส่วนของคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวการงานยังราบรื่นดีนะคะไปได้เรื่อยๆมันอาจจะไม่ได้โดดเด่นมากแต่ว่ายังประคองตัวไปในทิศทางที่เป็นบวกนะคะ แล้วอาจจะมีคนที่กำลังตกงานอยู่เนาะคนเกิดวันศุกร์ท่านไหนยังไม่มีงานทำนะคะลำพังเราไปสมัครงานเองรอเขาเรียกสัมภาษณ์ก็จะยากหน่อย นั้น <laughs> นอกจากคุณจะสมัครงานที่ตรงกับสาขาที่เรียนแล้วก็สมัครงานในตำแหน่งที่ที่คุณมีประสบการณ์โดยตรงคุณมีความเชี่ยวชาญเป็นพิเศษนะคะถ้าแบบนี้คือถ้าเราเป็นแบบพวก specialist ทั้งหลายนะคะมีความเชี่ยวชาญหรือมีประสบการณ์อะไรมาเนี่ยจะมีโอกาสที่จะได้งานแต่ท่านไหนที่แบบบางทีเราอาจจะเพิ่งเรียนจบมายังไม่ได้มีประสบการณ์อะไรเลยแบบนี้ต้องมีผู้ใหญ่ช่วยนะผู้ใหญ่อาจจะเป็น ผู้ใหญ่เป็นญาติผู้ใหญ่อะไรแบบนี้นะคะหรือบางทีอาจจะเป็นอาจารย์หรืออะไรแบบนี้นะในทำนองนี้หรือว่ารุ่นพี่ที่เขาเป็นรุ่นแรกๆเนี่ยแล้วก็มีโอกาสที่จะช่วยเหลือให้เราได้งานได้นะคะก็โอเคให้กำลังใจกัน เรื่องการเงินล่ะการเงินธันวาคมนี้คนเกิดวันศุกร์ถือว่าการเงินคล่องตัวพอประมาณนะคะมีใช้มีจ่ายตามสมควรเนาะรายได้มันก็มาแบบเรื่อยๆมาเรียงๆนะคะไม่หวือหวาแต่ก็ไม่ถึงกับตึงมือนะถ้าสมมติว่าคุณอยากจะได้เงินมากขึ้นก็ต้องทำงานให้หนักขึ้นมันมีทางเดียวอะค่ะทำงานหนักขึ้นจึงจะได้เงินมากขึ้น สถานการณ์โดยรวมเรื่องการเงินมันก็จะมีการใช้จ่ายเงินค่อนข้างเยอะเนาะจ่ายไปกับการเดินทางการท่องเที่ยวแล้วก็ค่อนข้างจะใช้เงินตามใจชอบนะ <laughs> ไม่ค่อยมีวินัยในการใช้เงินเท่าไหร่ยังไงก็แนะนำให้วางแผนล่วงหน้าหน่อยนะคะมันจะได้ไม่ตึงมือในอนาคตเนาะถ้ามันคล่องก็ให้มันคล่องไปหลายๆเดือนหน่อยไม่ใช่คล่องเดือนธันวาแล้วพอใช้เยอะไปนะพอมกรา65มามันจะเริ่มตึงอันแบบนี้ไม่ดีนะคะเราก็ผ่อนหน่อยแล้วกัน มาดูความรักกันค่ะ ความรักเริ่มที่คนโสดแล้วกันคนโสดธันวาคมนี้อุ้ยมีโอกาสมีคนมาชอบมีคนมาจีบนะชัดเจนเลยนะคนที่เข้ามาจะชัดเจนเลยว่าจีบนะมีโอกาสเจอสายเปย์ด้วยนะแล้วคุณเองคุณก็พอใจคนที่เข้ามานะคะ แนวโน้มคนที่จะเข้ามาก็มาทางสายงานนี่แหละนะทำให้คนเกิดวันศุกร์ตื่นเต้นนะมีชีวิตชีวาพอสมควรค่ะ คืออนาคตอาจจะยังไม่มีอะไรการันตีนะคะว่าจะได้คบกันจริงจังหรือเปล่า คือคนที่เข้ามาคุยแล้วก็อาจจะรู้สึกวูบวาบหวือหวาน่าตื่นเต้นแต่บางทีคุยอยู่อาจจะหายไปเลยก็เป็นไปได้นะ ต้องบอกว่าทั้งคุณแล้วก็คนที่เข้ามาเนี่ยยังไม่ได้มีใครคิดจริงจังเพราะฉะนั้นเราก็ไม่ต้องคาดหวังนะคะเอาเราขอแค่มีความสุขนะมี กับการได้พูดได้คุยมีอะไรให้มันตื่นเต้นหัวใจเต้นแรงขึ้นบ้างนะตื่นเต้นเร้าใจบ้างเล็กๆน้อยๆนะคะในเดือนธันวาคมส่วนอนาคตค่อยว่ากันอีกทีว่าจะสานสัมพันธ์ต่อไปดีไหมนะคะ มาในส่วนของคนมีคู่กันบ้างนะคะมีแฟนมีคู่ เดือนนี้นะธันวาคมค่ะ ความรักความสัมพันธ์ถือว่าราบรื่นอยู่นะคะมีความสุข ในระดับที่น่าพอใจ มีเวลาอยู่ด้วยกันนะคะมีความสุขร่วมกันบางคู่ไปเที่ยวด้วยกันนะคะบางคู่ก็จะมีเรื่องจุกจิกเล็กๆน้อยๆทะเลาะบ้างเล็กๆน้อยๆแต่มันไม่ได้ส่งผลเสียต่อความสัมพันธ์ นะก็ขอใช้คำว่าขาเตียงยังแข็งแรงเนี่ยแม่หมอชอบคำนี้คือคำว่าขาเตียงยังแข็งแรงมันจะบ่งบอกให้เรารู้สึกว่าอ๋อยังดีอยู่นะมันเป็นแบบนี้นะคะ ทีนี้ถ้าจะให้ดีเรื่องพวกเรื่องเล็กน้อยจุกจิกทั้งหลายเนี่ยไม่ต้องเก็บมาเป็นอารมณ์นะปล่อยผ่าน เราเน้นตรงไหนเน้นที่การดูแลเอาใจใส่เอาอกเอาใจกันดีกว่านะคะแล้วก็คนเกิดวันศุกร์กับแฟนการดูแลกันต้องให้สมดุลแล้วมันลงตัวให้ลงตัวมากกว่านี้นะคือคนเกิดวันศุกร์บางท่านถ้าที่ผ่านมาบางทีคุณไม่ค่อยเอาใจใส่แฟนเท่าไหร่ค่อนข้างปล่อยปละละเลยนะเดือนธันวาคมนี้ต้องเพิ่มการดูแลเอาใจใส่แฟนคุณให้มากเป็นพิเศษเอาอกเอาใจ ตามใจนะคะเพราะต้องบอกว่าพอคุณเฉยๆกับเขาเนี่ยแฟนคุณบางทีเขากำลังคิดมากอยู่นะเขาอาจจะกำลังไม่สบายใจเรื่องนี้ก็ได้ว่าทำไมเขาต้องดูแลคุณอยู่ฝ่ายเดียวแต่คุณทำเฉยเมยไม่ค่อยดูแลเอาอกเอาใจเขาเลยประมาณนี้เนาะ นะส่วนท่านไหนที่อุ๊ยคุณเอาอกเอาใจแฟนคุณอยู่แล้วอะไรเงี้ยแฟนคุณต่างหากล่ะไม่ค่อยสนใจคุณแล้วเราจะทำยังไงก็ <laughs> ทำใจนะทำใจไม่ต้องเก็บมาเป็นอารมณ์นะคิดซิว่าการเป็นผู้ให้มันย่อมมีความสุขเป็นผู้รับสิประมาณเนี้ย คุณทำให้แฟนคุณยิ้มได้คุณทำให้แฟนคุณมีความสุขคุณเองคุณก็จะมีความสุขตามไปด้วยบรรยากาศความรักสถานการณ์ต่างๆมันก็ดีชื่นมื่นมีความสุขเพราะฉะนั้นนะคะยังไงก็ตามแต่ไม่ว่าอยู่สถานะไหนคุณก็ต้องดูแลแฟนคุณให้มากขึ้นค่ะก็ต้องพูดกันตามตรงนะคะ มาดูสุขภาพกันบ้าง ถือว่าสมบูรณ์แข็งแรงนะคะท่านไหนที่ต้องทำงานกลางแจ้งก็ระวังเป็นพิเศษอาจจะมีป่วยไข้ไม่สบายได้นะถ้าแบบว่าต้องเดินทางบ่อยๆออกไปโน่นออกไปนี่นะโดนแดดบ้างโดนลมหนาวบ้างอะไรแบบนี้เนาะก็อาจจะเป็นไข้ไม่สบายได้ก็ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้คนเกิดวันศุกร์ค่ะดวงประจำธันวาคม 2564 ครบถ้วนทุกเรื่องราวแล้วเนาะโอกาสหน้ากลับมาเจอกันใหม่วันนี้แม่หมอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ